ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแมวพามาเบิ่งสวนยายแมวเด้อ ว่าไร่หนึ่งนี่ปลูกจักอย่างค่ะ มุงนี้ไร่หนึ่งเนาะ ก็มีต้นที่หนึ่ง เพกาค่ะ หรือหมากลิ้นไหม้เนาะ ปลูกไว้ สอง อันนี้เบี้ยผักหวานค่ะ ซึ่งทดลองปลูกเบี้ยผักหวานนี่ซื้อมา 10 เบี้ยเนาะค่ะเนาะ มาปลูกแซมกับต้นหมากลิ้นไหม้ ว่าหยัง ว่าสิหยังบ่เนาะ สาม ต้นมะเขือเทศค่ะ หรือมะเขือเครือบ้านเฮานี่ค่ะ ซึ่งใส่ปุ๋ยสองครั้งแล้วเนาะค่ะเนาะ ครั้งแรกใส่ 30 00 ครั้งที่สองยายแมวก็ใส่ 13 13 24 เฮ็ดฮ้านให้ค่ะ ฮ้านนี่ก็เพียงหัวเข่าเนาะ เพียงหัวเข่าแล้วก็ระหว่างเชือกหรือว่า อันนี้ก็ประมาณคืบหนึ่งค่ะ เฮ็ดไว้ตรงฮ่องเนาะ เวลาเราเก็บเราก็สิได้เก็บทางกลางแปลงค่ะ ค่ะ ซึ่งเป็นวิธีที่สองที่ว่าเฮ็ดฮ้านให้มะเขือเทศนะ หรือมะเขือเครือไผ่ทางหล่มเนี่ยค่ะ ว่าแบบใดสิดีเนาะ แบบแรกเฮ็ดไป แบบเป็นแถวขึ้นมาคือค้างหมากถั่วหมากหยังนี่บ่ดีค่ะ เพียงแอวเนี่ยเนาะ ยายแมวเฮ็ดไว้ ลงคลิปไป หักค่ะ เพราะว่าตรงนี้ค่ะ มันบ่ค่อยขึ้น มันบ่ค่อยมีมือคือหมากถั่วเนาะ มันก็เลยหัก อันนี้ลองเบิ่งว่าแค่เพียงหัวเข่าแล้วก็สิเอาวางนอนไป เราก็สิได้เก็บง่าย หมากมันจั่งบ่เปื้อนดินค่ะ เบิ่ง เนื้อที่ประมาณ 1 ไร่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามะเขือเทศนี่เราสิได้เก็บก่อน เพราะว่าประมาณ 7-8 เดือนแล้วเราจั่งค่อยได้เก็บหมากลิ้นไหม้ค่ะ เอาไว้ปีหน้าเนาะ แมวปลูกแซมมาอีก เพราะว่าอีก 2 ไร่ทางพุ้น ยายแมวสิโละแล้วค่ะ สิตัดถิ่มแล้ว เพราะว่ามันบ่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าใดเนาะ 2 ปี 3 ปีแล้วเนาะ ก็เลยดินมันแน่นแล้วค่ะ ก็เลยสิโละปลูกใหม่เลย อันนี้ไว้สำรองก่อนค่ะ เตรียมแผนไว้เนาะ ค่ะ มะเขือเทศก็ ช่วงนี้รักษาง่ายเลยค่ะ ช่วงเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ ตอนหน้าฝนโอ้โห เป็นเชื้อราจังค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่างาม เพราะว่ายายแมวก็ได้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์หว่านทางหลังแปลง แล้วก็ได้ฉีดยากันเชื้อราในดินพร้อมค่ะ เพราะว่าดินเราบ่ได้ไถเนาะ ก็เลยต้องดูแลให้ดีเด้ค่ะ เพราะว่ามันมีเชื้อราในดินเนาะ แล้วก็ฉีดยาฆ่าหญ้าค่ะ ตามฮ่องมันนะ ค่ะ มื้อนี้วันเสาร์ เสาร์ที่ 22 ตุลาเนาะ พามาเบิ่ง ยายแมวใส่ปุ๋ยไปเมื่อวานนี้ค่ะ หดน้ำละ 13 13 24 เอาหน่วยมัน เพราะว่าเริ่มมีดอกแล้วค่ะ นี่เบี้ยผักหวาน ต้นผักหวานเนาะ ผักหวานก็ปลูกไว้กิน ประมาณ 10 กว่าต้นนะคะ ซื้อมา 10 ต้น ปลูกไว้ในต้นมะลิ้นไม้ก็มี ต้นมะลิ้นไม้ตายบ่ทันได้ซ้ำค่ะ มีเพาะกล้าไว้อยู่ เดี๋ยวก็สิเอามาซ้ำอีกค่ะ เพราะว่ามันตายก็มีเนาะ นี่ เพราะว่าผักหวานป่านี่มันปลูกยากเลยค่ะ ลองเบิ่งว่ามันสิอยู่ได้บ่กับมะลิ้นไม้ หรือเพกา ค่ะ ไร่นี่ก็มีสามอย่างเนาะ ที่ปลูกเพกา แล้วก็มะเขือเทศ มะเขือเขือ แล้วก็ต้นผักหวานค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็บ่ยาวเท่าใดเนาะค่ะ มาเบิ่งสวนว่าเฮาเฮ็ดเตรียมอันหยังไว้แด่ เบิ่งสวน เอาหาไปเบิ่งไฮ่แล้วค่ะ ไฮ่นี่ก็สิใกล้สิเบิดช่วงที่สิได้เบิดแล้วค่ะ เพราะว่ามันเกี่ยวข้าวดูดข้าวแล้วก็มาลงนากันเนาะ มาเฮ็ดนาดีกว่า เพราะว่าที่ไฮ่มันสูง ดินก็บ่ค่อยดีค่ะ ค่ะ อีกหน่อยก็สิตัดต้นเพกาแล้วค่ะ เดี๋ยวแมวมีแผนว่าต้นเพกานี่เอาออกแล้วสิปลูกบวบงูค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะ พามาเบิ่งวิธีเฮ็ด เฮ็ดฮ้านมะเขือเทศ มะเขือเขือค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ